นี่ด้อมส้ม ฉันอยากจะบอกเธอนะว่า ฉันพูดถึงพรรคก้าวไกลก้าวเกินในเรื่องราวของ สามจังหวัดภาคใต้เรื่องน้ำท่วมนี่ฉันไม่ได้ไปขอร้องให้มาช่วย เพราะฉันรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นรัฐบาลอยู่แล้วเขาไม่มีอำนาจ ที่สำคัญคือ ฉันต้องการที่จะให้พวกเธอตระหนักว่า ให้นั่ง time machine ย้อนเวลาก่อนเลือกตั้งว่าพูดอะไรไว้บ้าง ถ้าไม่เล่นวิทยายุทธเนี่ยผิดทุกข้อเลย นะ แล้วฉันจะไปขอร้องพรรคที่กำลังจะโดนยุบพรรคทำไม ถูกตัดสินยุบพรรคจะไปร้องขอทำไม แม้แต่อดีตหัวหน้าพรรคพิธาพิทวยเนี่ย ก็ต้องโดนคดีอีกหลายเรื่องและในพรรคอีก ฉันไม่ได้คิดไปขอร้อง ฉันแค่นั่ง time machine ย้อนว่า ก่อนเลือกตั้งพูดอะไรบ้าง หลังเลือกตั้งชนะเลือกตั้งเนี่ย ก็จะทำการอะไรบ้าง ฉันต้องการที่จะย้อนเวลาย้อนคำพูด ฉันไม่ได้บอกว่าให้มาช่วย ฉันจะเรียกคนมาช่วย ฉันจะเรียกมาช่วยทำไม พรรคการเมืองที่สสในพรรคไม่ไปแม้กระทั่งฉีดยุง แล้วก็ เอาพวงหรีดให้แต่ละงานศพเนี่ยเป็นพวงหรีดกระดาษ ขาวแล้วขาวอีกวนแล้ววนอีกโอ้ยพวงหรีดเนี่ยอันนึงไม่กี่ตังยังไม่ลงทุนเลยคิดดู ฉันจะไปขอร้องวิงวอนทำไม มีสติกันหน่อย แล้วก็ไอ้เรื่องมาเม้นว่าเขาไม่ได้เป็นรัฐบาล ฉันรู้แล้วว่าไม่ได้เป็นรัฐบาล และด้อมส้มรู้หรือยังกำลังจะโดนยุบพรรค ยุบเสร็จก็ตั้งใหม่ อ๋อใช่สิ เพราะว่าพรรคเนี้ยเป็นพรรคที่แตกต่างจากพรรคอื่น คือเขาเป็นพรรคโซเชียลไง สสเขาว่าเขาโละไปใครติดคุก หรือโดนตัดสินทางการเมือง เขาก็สามารถที่จะหาสสใหม่ได้ เราไม่จำเป็นต้องรู้จักเขา มาจากไหนก็ได้ เป็นขโมยมา หรือว่าจะ ไม่เคยทำงานอะไรมา เราก็เลือกเขา เพราะว่ากระแสโซเชียล เหมือนกับจิ้งจกไง โดนตัดหางก็งอกใหม่ ตั้งยุบตั้งยุบตั้งยุบอยู่อย่างนี้ ขอให้มีเงินก็พอ เนี่ย เข้าใจยัง พรรคที่เหมือนจิ้งจกอะงอกได้ตลอดเวลา วันก่อนน่ะ เครื่องมือถือฉันเต็ม ฉันก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเต็ม อ๋อ ฉันเพิ่งรู้ว่ามันมีไฟล์ขยะอยู่ใน TikTok ฉันก็เลยไปลบ ได้พื้นที่คืนมาตั้งหลายกิก ดังนั้น ฉันก็เลยเข้าใจแล้วว่า พรรคอื่นในสภาที่เป็นคู่แข่งของใกล้กาวก้าวไกล ถ้าคิดจะได้เรียกที่นั่งในสภาคืน คุณก็ต้องลบไฟล์ขยะแบบที่ดิฉันลบไฟล์ขยะใน TikTok แล้วคุณก็จะได้พื้นที่คืน นะคะ